10มาได้โปรด10มาได้โปรด โพ ติด สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับวันนี้จะมาลองตีบวกเจ้าอาวุธทองครับให้ขึ้นบวก10โดยที่งบที่เตรียมมาก็จะเป็นตามในจอเลยนะครับ 4.5M อันนี้คือไม่รู้ว่าพอไหมนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นกับดวงเราระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็มาลองดูกันครับ โดยที่เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นกับตัวอาวุธทองนะครับมันจะเป็นอาวุธที่สามารถซื้อใน cash shop ได้ครับราคาก็ตามที่เราเห็นในจอคือไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับไม่เกิน100 บาทแล้วก็แบบอยู่ถาวรเลยครับแถมยังซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ซึ่งถ้าเกิดถามว่าดีไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สายนะครับอย่างของเจนเนี่ยครับเล่น Royal Guard ใช่ไหมครับจริงๆตอนหลังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปใช้หอก Crimson ได้ซึ่งมันดีกว่าด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้ามาครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็เลยเหมือนแบบอ่ะเราใช้นี้ไปก่อนละกันโดยที่หอกทองของเจตอนนี้นะครับก็จะเป็นบวก7อยู่ครับก็เดี๋ยวมาลองขึ้นบวก10กันส่วนระหว่างทางที่ก่อนมาบวก7เนี่ยก็ถือว่าใช้ไม่เยอะครับใช้เงินในเกมราวๆ100,000แล้วก็โอลิเทพ7ก้อนคือจริงๆช่วงบวก1ถึงบวก5เนี่ยครับมันติด 100% นะครับเราใช้โอลิธรรมดาก็ได้พอดีว่านี่เจติดตั้งแต่วันแรกครับที่เซิร์ฟเปิดแล้วแบบช่วงนั้นมันโอลิหายากมากครับก็เลยซื้อโอลิเทพในช็อปมา โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก็ตามที่บอกไปนะครับว่าเงินในตัวเนี่ยจะมีประมาณ 4.5M ครับอันนี้คือไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวก็มาลองดูกันครับแล้วก็ part นี้จะไม่ได้ตัดต่อตัวคลิปนะครับยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัย แล้วก็นี้เป็นห่องในตัวนะครับก็เนี่ยครับค้างอยู่บวก7เดี๋ยวมาลองขึ้นบวก10ดู เดี๋ยวพาไปดูโอลิก่อนแป๊บนึงแล้วกันครับมีคนขายพอดี ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ 12K นะครับก็ถือว่ายังถูกนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับค่าเงินก็หายากนิดนึง ทีนี้เดี๋ยว ก่อนจะไปตีกันเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็สำหรับใครที่จะซื้อโอลิเทพนะครับ search ในช็อปได้เลยครับโอลิ นี่มันจะมีแบบว่าไอตัว Enlist นะครับกับ HD ราคาเท่ากันเลยครับอันละ25นะแล้วถ้าเกิดซื้อไปกล่องคูณ10เนี่ยก็เหลือชิ้นละ23ครับเหมือนได้ลดมา ก็ถ้าเกิดเป็น Enlist นะครับมันจะเหมือนโอลิปกติเลยครับแต่ว่าเพิ่มอัตราการตีติดขึ้น ส่วน HD เนี่ยจะเพิ่มอัตราการตีติดเหมือนกันแล้วก็ไม่แตกด้วยครับแต่ว่าใช้ได้แค่บวก7ถึงบวก10ก็คือเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เจขึ้น8 90ใช่ไหมครับใช้ HD เนี่ยนะครับมันจะได้แบบไม่แตกครับเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ มันจะเขียนบอกไว้ นี่ไงครับรับประกันความปลอดภัยในอุปกรณ์ของท่าน ตึ๊ดตั้งแต่บวก7ถึงบวก10อุปกรณ์ไม่สูญหายแม้จะตีบวกผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ โอเคก็เดี๋ยวไปลุยกันเลย <coughs> โอ้ยโทษทีครับอันนี้จะอัดคลิปยังอัดแล้วนะครับไปลุย จะบอกว่าถ้าเกิดสมมติใครเล่นคลาสสิกมาเวอร์ชันนี้มันจะเปลี่ยน UI เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะบอกเปอร์เซ็นต์เราเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อมันต้องถอดออกมาครับลืมไป เพราะว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องใส่ในตัวแล้วก็ตีบวกได้นะครับแบบสมมุติเราเป็น swordsman เงี้ยจะตีของ mage อะไรเงี้ยก็ตีได้เหมือนกัน อันนี้นะครับ ใส่ไปมันจะมีแบบให้เราเลือกอุปกรณ์เลยครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จบอกด้วยไอตัว Blacksmith Blessing อันนี้จะเป็นการแตกนะครับแต่ว่าดีเจไม่มีนะแล้วก็ไม่ใช้ด้วยเพราะเราใช้ไอตัว H เอ้ยใช้ตัว HD ได้ครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะใช่ HD ถูกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเจลองกดให้ดูก่อนนะ ตึ๊ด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 โอลิก่อนละกันโอลิก็จะเป็นนี่นะครับอัปเกรด 10,000 แล้วก็โอกาสสำเร็จดูด้านบนนะครับ 20% ถ้าเปลี่ยนเป็น Elite ก็เป็น 40% เพิ่มมา 2 เท่าเลยนะครับสำหรับเลเวลนี้แล้วก็เงินจะเป็น 10,000 เท่ากันครับ นี่นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนเป็น HD เนี่ยครับโอกาสสำเร็จ 40% เท่ากันแต่ว่าเงินขึ้นเป็น 20,000 แล้วครับ โอเคก็เดี๋ยวลุยเลยนะครับ ตีที่เดิมที่สมัยก่อนชอบตีเลยนะอันนี้จะเป็นใต้ถุนเมืองมอล็อกครับไป ไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมดเขาไปตีกันย้ายไปตีที่พอนเทล่าไม่ก็อิซุตกันมั้งครับ แต่เราเอาตรงนี้เนี่ยแหละสงบดีครับไปลุย ปึ๊บHD นะครับ8มา โพ <laughs> เรียบร้อยนะครับเอ้ยอ๋อเดี๋ยวนะมันลดไปถึงบวก6อ้าวเหรอตอนแรกจะนึกว่ามันลดไปมันคือมันแบบว่ามันกัน save ที่7หรือเปล่าสรุปมันลดไป6ได้ด้วยนะ จบละเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดเป็น6ใช่ไหม อุ้ย แป๊บนึงนะ เอาทำไมใส่ไม่ได้วะ ตึ๊ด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  อ้าว แล้วเป็น6แล้วเป็นไอ้นี่ด้วยครับพอเป็น6มันใช้ตัว HD ไม่ได้แล้วต้องใช้ตัว Enlist แทนแล้วอ่ะ แต่ใช้ Enlist มันเสียนิดไงมัน 80% ไง กลัวจะแตกเหลือเกิน เอาหน่อยอย่าแตกนะถ้าแตกทีนี้จบคลิปเลยปะเนี่ย <laughs> ก็คือจริงๆก็ไม่จบคลิปหรอกเดี๋ยวเจไปหาอีกอันมาตีเพิ่มให้นะครับแต่ว่าอย่าแตกเลยแตกทีตีใหม่นี่เหนื่อยอยู่ จัดไปนะครับ1 2 3โพ โอเค ลงอกโอเคมากลับมาที่7นะครับ 40% แล้วก็เงิน 20,000 ตอนนี้ตอนแรกมี 4,580,000 ใช่ไหมครับก็ประมาณ 30,000 แล้วนะครับ ขอลองว่าอย่ากลับไป6เลยนะติดที ปึ๊บ ติดโอเคสวยครับ ทีนี้เราจะขึ้น9ใช่ไหมครับ 40% เหมือนเดิม 20,000 เหมือนเดิมขอ9นะครับจัดไป ติดทีได้โปรด อันนี้เท่ากับว่าเดี๋ยวนะเจลืมตอนแรกเจใช้ไอ้นี่ไปก้อนหนึ่งใช่ไหมครับก้อนละตีซะว่า25แล้วกันครับก็ ตอนแรกมี10ใช้ไป3ก็75บาทนะครับกับเงินประมาณ100,000เนาะโอเค ต่อเลยนะ ติด เฮ้ยสวยครับติดอยู่ ทีนี้9ไป 9 ไป 10ใช่ไหมครับใช้ เดี๋ยวนะใช้ 30% แล้วก็ 20,000 30% เท่ากันอันนี้ 19% โหถ้าติดทีนี้สบายเลยนะBlacksmith Blessing จะใช้เยอะตามเลเวลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นใช้ทีละ4ละ10มาได้โปรด10มาได้โปรด โพ ติด เฮ้ยติดเฉยเลยเอ้า ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอวันนี้ดวงดีจัง เนี่ยครับได้แล้วเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นี่ไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย แล้วอาวุธตัวนี้มันดีด้วยครับคือมันยิ่งแบบว่ายิ่งตีบวกค่าเยอะเนี่ยครับไอแถบมันจะยิ่งเพิ่มตามการตีบวกไปเรื่อยๆ เอ้าได้แล้วแฮะ คือจะบอกว่าเหมือนเจเห็นแวบๆในเขาเรียกอะไรนะในตัว Facebook อ่ะเขาขายหอกทองบวก10กันเท่าไหร่อ่ะ แบบแพงเลยอ่ะแบบประมาณ 1,200 1,500 1,800 อะไรเงี้ยจำไม่ได้เดี๋ยวเจไปเช็คราคามาให้ อันนี้คือคุ้มจัดๆเลยเพราะใช้เงินไปเท่าไหร่เองอะ ประมาณ 100K เองใช่ไหมก็คือตกประมาณถ้าตีเป็นมูลค่าเงิน M ตอนนี้ก็ประมาณสัก50 บาทเงี้ย แล้วก็หิน4ก้อน 4ก้อนก็อีก100 บาทใช่ปะ150ไก่นี่อีกก้อนหนึ่งประมาณไม่เกิน200 บาทเราได้จาก7ขึ้น10เลยอะ วันนี้ดวงดีจริงครับ นานๆทีจะดวงดีอย่างนี้นะ โอเคก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการรับชมก็เดี๋ยวไว้อนาคตมาตีอย่างอื่นให้ดูใหม่ละกันครับอันนี้รู้สึกว่าจบง่ายไปหน่อยเนาะแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะครับประหยัดดี โอเคครับ
พวกเราก็พร้อมยืนหยัดไป กลมเกลียวไว้ให้เป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเสียไปเท่าไร ไม่ว่ามีเรื่องใดประดังเข้ามา เราไม่หยุดไม่ท้อวิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.